สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งกับรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ครับ รายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัยสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายการของเราเป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวผลงานวิจัยดีๆของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเพื่อเสริมสร้างรายได้กับตนเอง โดยมีกระผมวิทวัส ยุทธโกศาเป็นผู้ดำเนินรายการครับ ผู้ฟังครับ วันนี้กระผมมีผลงานที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพลังงานทางเลือก เพราะในปัจจุบันปริมาณการใช้พลังงานเชื้อเพลิงของประเทศไทยได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ในขณะที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้นอย่างมาก ทำให้ประเทศไทยต้องเร่งแก้ปัญหาด้านพลังงาน หนึ่งในวิธีการแก้ปัญหาพลังงานของประเทศนั่นก็คือ การจัดหาพลังงานหมุนเวียนในประเทศครับ สบู่ดำเป็นพืชที่มีศักยภาพในการแปรรูปให้เป็นพลังงานทดแทนได้เป็นอย่างดีครับ เมล็ดของสบู่ดำสามารถนำมาสกัด เพื่อให้ได้น้ำมันที่สามารถนำมาใช้ทดแทนน้ำมันดีเซลได้ครับ เมื่อเปรียบเทียบกับน้ำมันดีเซลกับน้ำมันสบู่ดำ จะเห็นได้ว่าน้ำมันสบู่ดำมีค่าความร้อน และค่าซีเทนนัมเบอร์ ต่ำกว่าน้ำมันดีเซลเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ และจากผลงานเรื่องการศึกษาสารเติมแต่งสำหรับการปรับปรุงคุณภาพน้ำมันสบู่ดำของอาจารย์วัชรพล ชยประเสริฐ ภาควิชาวิศวกรรมเกษตร คณะวิศวกรรมศาสตร์ กำแพงแสน เป็นผลงานที่จะถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้ คุณผู้ฟังครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ แล้วพบกันใหม่ในช่วงหน้าครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ อย่างไรก็ดีการใช้น้ำมันสบู่ดำในเครื่องยนต์ดีเซลรอบสูงนับว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับ นอกจากน้ำมันสบู่ดำมีความหนืดที่สูงมาก ส่งผลให้หัวฉีดเครื่องเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ดีเซลรอบสูงมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ต่ำลง จึงเกิดการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์และเครื่องยนต์มีสมรรถนะลดลง ดังนั้นการใช้งานของน้ำมันสบู่ดำจึงถูกจำกัดอยู่กับเครื่องยนต์ดีเซลรอบต่ำครับ เช่น รถไถเดินตามเท่านั้น นอกจากนี้น้ำมันสบู่ดำยังมีปริมาณกรดไขมันอิสระอยู่สูง เนื่องจากน้ำมันเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันกับออกซิเจนในอากาศ โดยกรดที่มีอยู่ในน้ำมันจะเร่งให้เครื่องยนต์สึกหรออย่างรวดเร็วครับ ดังนั้นการนำน้ำมันสบู่ดำมาใช้ทดแทนน้ำมันดีเซล จะต้องนำน้ำมันสบู่ดำมาผ่านกระบวนการเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลของน้ำมันสบู่ดำ เพื่อให้ได้ไบโอดีเซลที่มีความหนืด และค่าความเป็นกรดตามมาตรฐานใกล้เคียงกับน้ำมันดีเซลครับ ส่วนกระบวนการเปลี่ยนโครงสร้างน้ำมันที่เป็นที่นิยมมากที่สุดนั่นก็คือกระบวนนั่นก็คือกระบวน Transesterification กระบวนการ Transesterification อย่างไรก็ตามเพื่อให้ได้กระบวนการเปลี่ยนโครงสร้างของน้ำมันสบู่ดำนี้เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยที่สุด ผู้ปฏิบัติงานจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานขององค์ประกอบต่างๆ ในกระบวนการนี้เป็นอย่างดีครับ นอกจากนี้การใช้งานกระบวนการนี้ยังเป็นการเพิ่มต้นทุนการผลิตให้สูงขึ้นอีกด้วยครับ เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายและลดขั้นตอนในการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลจากสบู่ดำ การศึกษาค้นคว้าสารเพิ่มแต่งเพื่อปรับปรุงคุณสมบัติน้ำมันสบู่ดำจึงมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งงานวิจัยนี้ยังเป็นแนวทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการปรับปรุงคุณสมบัติน้ำมันชนิดอื่นได้เช่นกันครับ ผู้ฟังครับ โครงการวิจัยนี้ตั้งอยู่บนสมมุติฐานที่ว่าการลดค่าความหนืดและความเป็นกรดของน้ำมันสบู่ดำจะช่วยให้สามารถนำน้ำมันสบู่ดำไปใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลได้โดยตรงครับ โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการปรับคุณสมบัติของน้ำมันที่ซับซ้อน ซึ่งการลดค่าความหนืดและค่าความเป็นกรดของน้ำมันสบู่ดำจะทำโดยการเติมของเหลวความหนืดต่ำที่มีคุณสมบัติอื่นใกล้เคียงกับน้ำมันดีเซล และสารเติมแต่งที่ช่วยป้องกันการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันในน้ำมันลงไปในน้ำมันสบู่ดำครับ ผู้ฟังครับ น้ำมันสบู่ดำที่ใช้ในการวิจัยในครั้งนี้จะเป็นน้ำมันที่ผลิตภายในหน่วยงานของคณะผู้วิจัยเองครับ ซึ่งจะช่วยให้สามารถควบคุมคุณภาพของน้ำมันที่ได้ครับ ส่วนการใช้สารเติมแต่งที่ช่วยลดความซับซ้อนในกระบวนการปรับปรุงคุณสมบัติน้ำมันสบู่ดำได้ครับ และทราบไหมครับว่าน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลต้องเป็นน้ำมันซึ่งมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับค่าคุณสมบัติมาตรฐานของน้ำมันดีเซลที่ใช้อยู่ในท้องตลาดเท่านั้นครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ ช่วงหน้ามาฟังวิธีการวิจัยกันนะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ มาฟังวิธีการวิจัยในครั้งนี้กันนะครับ ว่าทำกันอย่างไรบ้าง ก็ฟังครับ โครงการวิจัยนี้ได้แบ่งการศึกษาออกเป็นสองส่วน ตามวัตถุประสงค์ครับ นั่นก็คือส่วนแรกเป็นการศึกษาสารเพิ่มแต่งที่สามารถลดความหนืด และยับยั้งการเกิดกรดของไขมันสบู่ของน้ำมันสบู่ดำให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ครับ ส่วน ในส่วนที่สองเป็นการศึกษาผลกระทบของการใช้น้ำมันสบู่ดำผสมสารเติมแต่งที่มีต่อเครื่องยนต์ดีเซลครับ ผู้ฟังครับ เงื่อนไขหลักการในการเลือกสารเติมแต่งนั้นนั่นก็คือต้องมีราคาที่ต่ำครับ และหาซื้อได้สะดวก ดังนั้นสารเติมแต่งที่ถูกเลือกมาใช้ เพื่อปรับปรุงค่าความหนืดของน้ำมันสบู่ดำนั่นก็คือเอทิลแอลกอฮอล์และน้ำมันก๊าซครับ เนื่องจากเป็นเชื้อเพลิงที่มีค่าความหนืดต่ำ และอาจสามารถนำมาใช้งานกับเครื่องยนต์จุดระเบิดได้ กำลังอัดของอากาศ มีราคาใกล้เคียงกับน้ำมันดีเซล ในแง่ของค่าในแง่ของค่าความเป็นกรด เนื่องจากวิตามินซีและวิตามินอีมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ จึงถูกเลือกมาใช้เป็นสารเติมแต่งเพื่อยับยั้งไม่ให้น้ำมันสบู่ดำทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ที่มีค่าความเป็นกรดมากเกินไปครับ ส่วนน้ำมันสบู่ดำที่ใช้ในการศึกษาได้มาจากการบีบเมล็ดสบู่ดำโดยใช้เครื่องบีบแบบสกรูเพรส น้ำมันที่ได้จะถูกบรรจุอยู่ในขวดพลาสติกปิดสนิทและเก็บรักษาที่อุณหภูมิห้องจนกว่าจะถูกนำมาใช้ในการทดลองครับ เรามาฟังการศึกษาผลของสารเติมแต่งต่อความหนืดและความเป็นกรดกันก่อนนะครับ การศึกษาผลของสารเติมแต่งต่อความหนืดและความเป็นกรดของน้ำมันสบู่ดำสามารถแบ่งได้เป็นสามการทดลองครับ น้ำมันสบู่ดำที่ใช้ในแต่ละการทดลองเป็นน้ำมันที่ได้จากเมล็ดสบู่ดำจากการเก็บเกี่ยวครั้งเดียวครับ แต่ทำการบีบที่ต่างเวลากัน โดยการบีบน้ำมันจะกระทำก่อนการ ทดลอง สามถึงเจ็ด วันครับ ในการทดลองแต่ละครั้งน้ำมันสบู่ดำดิบจะถูกปรับปรุงคุณภาพด้านความหนืด โดยการเติมเอทิลแอลกอฮอล์และหรือน้ำมันก๊าซ และการชะลอปฏิกิริยาออกซิเดชันของน้ำมันจะทำโดยการเติมวิตามิน อี หรือวิตามิน ซี ในอัตราส่วนที่แตกต่างกันครับ ในการหาค่าความหนืดและความเป็นกรด ตัวอย่างน้ำมันจะถูกส่งไปที่ห้องปฏิบัติการวิจัย โครงการ เค ยู ไบโอดีเซล ภาควิชาวิศวกรรมเคมี ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ ช่วงหน้ามาติดตามการทดลองกันต่อครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ ในการทดลองที่หนึ่งจะเป็นการศึกษาผลการเติม อของสารเติมแต่งต่อการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของน้ำมันสบู่ดำในระยะยาว โดยทำการทดสอบน้ำมันสามครั้ง ที่สามช่วงเวลา นั่นก็คือเมื่อน้ำมันสบู่ดำมีอายุ สามสิบ สามร้อยยี่สิบแปด และ สามร้อยแปดสิบเอ็ด วัน วิธีการปรับปรุงคุณสมบัติของน้ำมันสบู่ดำ ในการทดลองที่หนึ่ง นั่นก็คือการเหวี่ยงด้วยเครื่องเซนทริฟิวจ์ เป็นเวลา สิบห้า นาที เพื่อให้น้ำมันตกตะกอน ในการ ในการทดลองที่สอง เป็นการหาคุณ คุณสมบัติของน้ำมันสบู่ดำที่ถูกปรับปรุงคุณสมบัติโดยการเติมวิตามินซีและวิตามินอี สังเกตจากการเติมวิตามินได้เติมไว้ก่อนล่วงหน้าเมื่อน้ำมันสบู่ดำมีอายุ สามสิบ วัน และในการทดลองที่สาม ได้ทำการทดสอบกับน้ำมันสบู่ดำที่ผ่านและไม่ผ่านการเติมวิตามินอี และถูกปรับปรุงคุณสมบัติโดยการผสมกับเอทิลแอลกอฮอล์หรือน้ำมันก๊าซในสัดส่วนต่างๆกันออกไปครับ การทดลองที่สาม เป็นการศึกษาผลของอัตราการเติมสารเติมแต่งต่อการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของน้ำมันสบู่ดำ จากผลการทดลองที่หนึ่ง พบว่าเอทิลแอลกอฮอล์และน้ำมันก๊าซสามารถลดค่าความหนืดและค่าความเป็นกรดของน้ำมันสบู่ดำได้ครับ อย่างไรก็ตามการเติมสารเติมแต่งทั้งสองชนิดที่อัตราส่วนผสม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่สามารถทำให้ค่าความหนืดและความเป็นกรดของน้ำมันสบู่ดำต่ำลงถึงระดับค่ามาตรฐานได้ ซึ่งในการทดลองที่สาม ผู้วิจัยจึงเลือกศึกษาการลดค่าความหนืดและความเป็นกรด โดยการผสมน้ำมันสบู่ดำกับเอทิลแอลกอฮอล์ และกับน้ำมันเชื้อเพลิงมาตรฐานที่มีจำหน่ายในท้องตลาด น้ำมันเชื้อเพลิงมาตรฐานที่เลือกใช้นั่นก็คือน้ำมันดีเซลสูตรผสมไบโอดีเซล ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ บี ห้า เนื่องจากน้ำมันก๊าซมีราคาสูงกว่าน้ำมันดีเซล และทางผู้คณะวิจัยก็ได้เลือกเครื่องยนต์ดีเซลสูบเดียวรุ่น อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ ของสยามคูโบต้าดีเซล เพื่อใช้ในการทดสอบสมรรถนะแสดงข้อมูลทางเทคนิคของเครื่องยนต์ เชื้อเพลิงที่ได้ในการทดสอบ นั่นก็คือน้ำมันสบู่ดำผสมกับน้ำมันดีเซล น้ำมันสบู่ดำที่ได้จะใช้ในการทดลองเป็นน้ำมันชุดเดียวกับที่ใช้ในการทดลองที่สามครับ เมื่อใช้น้ำมันสบู่ดำผสมเอทิลแอลกอฮอล์ ผสมกับน้ำมัน บี ห้า ในอัตราส่วน สองต่อหนึ่งต่อเจ็ด เป็นเชื้อเพลิงแล้ว จะพบว่าเครื่องยนต์ไม่สามารถทำงานได้ครับ จึงต้องยกเลิกการใช้แอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมไปครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ ผู้วิจัยได้พบว่าน้ำมันสบู่ดำบริสุทธิ์สามารถใช้งานได้กับเครื่องยนต์ดีเซลได้ แต่เครื่องยนต์จะมีประสิทธิภาพที่ต่ำลงครับ ซึ่งสอดคล้องกับผลการทดสอบสมรรถ สมรรถนะเครื่องยนต์ดีเซลในโครงการวิจัยนี้ และคณะผู้วิจัยได้พบว่าเครื่องยนต์ที่ใช้ทดสอบสามารถทำงานได้เป็นปกติ ไม่มีอาการกระตุกแต่อย่างใด ทำให้น้ำมัน บี ห้า เป็นเชื้อเพลิงที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เครื่องยนต์ที่ได้กำลังสูงสุดเท่ากับ เจ็ดจุดสี่ห้า กิโลวัตต์ และเครื่องยนต์ให้แรงบิดสูงสุดเท่ากับ สามสิบสี่จุดสามสี่ นิวตันต่อเมตร เมื่ออัตราส่วนผสมของน้ำมันสบู่ดำเพิ่มขึ้น ค่าของแรงบิดและกำลังของเครื่องยนต์มีแนวโน้มที่ลดลงครับ และอุณหภูมิไอเสีย และอัตราการใช้เชื้อเพลิงมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น เมื่อเปรียบเทียบระหว่างน้ำมัน บี ห้า และน้ำมันผสมที่อัตราส่วนผสมของน้ำมันสบู่ดำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์ให้กำลังลดลงโดยเฉลี่ยจากทุกรอบการทำงานประมาณ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และมีอัตราการใช้เชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นเฉลี่ยประมาณ สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สมรรถนะของเครื่องยนต์ที่ลดลงมีสาเหตุจากค่าความหนืดที่เพิ่มขึ้นครับคุณผู้ฟัง และเมื่อมีการเติมน้ำมันสบู่ดำลงไปในน้ำมัน บี ห้า ความหนืดที่เพิ่มขึ้นของเชื้อเพลิงทำให้การแตกตัวของละอองเป็นไปได้ไม่ดีเท่าที่ควร ส่งผลให้ประสิทธิภาพการเผาไหม้เชื้อเพลิงลดลงครับ นอกจากนี้น้ำมันสบู่ดำยังมีค่าความร้อนน้อยกว่าน้ำมัน บี ห้า ซึ่งมีน้ำมันดีเซลเป็นส่วนผสมหลัก ทำให้ได้ค่าความร้อนต่อหนึ่งหน่วยเชื้อเพลิงลดลงครับ เมื่ออัตราส่วนผสมของน้ำมันสบู่ดำมีค่าเพิ่มขึ้น ก็ฟังครับ ส่วนสารเติม ส่วนสารเติมแต่งที่เหมาะสม นอกจากจะต้องสามารถปรับปรุงคุณสมบัติของน้ำมันสบู่ดำให้ได้ตามมาตรฐานแล้ว จะต้องไม่ทำให้น้ำมันสบู่ดำที่ปรับปรุงคุณภาพแล้วมีราคาสูงกว่าไบโอดีเซลที่ได้จากกระบวนการ อาทรานเอสเตอริ จากกระบวนการทรานเอสเตอริฟิเคชัน หรือน้ำมันดีเซลที่มีจำหน่ายตามท้องตลาดด้วย นอกจากนี้ยังสามารถทำให้น้ำมันสบู่ดำใช้งานได้กับเครื่องยนต์อย่างเป็นปกติ ถึงแม้ว่าเอทิลแอลกอฮอล์และน้ำมันก๊าซจะช่วยปรับปรุงคุณสมบัติด้านความหนืดและความเป็นกรดของน้ำมันสบู่ดำให้ได้ดีขึ้น ค่าความหนืดและค่าความเป็นกรดของน้ำมันที่ปรับสภาพแล้วยังคงมีค่าสูงกว่าค่ามาตรฐานสำหรับน้ำมันไบโอดีเซลอยู่มาก นอกนี้น้ำมันก๊าซยังมีราคาที่สูง และการใช้เชื้อเพลิง ผสมเอทิลแอลกอฮอล์กับเครื่องยนต์ดีเซลที่ไม่มีการปรับแต่งก็ไม่สามารถทำได้ ดังนั้นแนวทางการใช้น้ำมันสบู่ดำดิบกับเครื่องยนต์ดีเซลที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือการผสมร่วมกับน้ำมันดีเซลมาตรฐาน โดยเติมสารต้านอนุมูลอิสระ เช่นวิตามินอี ลงในน้ำมันสบู่ดำดิบทันทีหลังจากการบีบ เพื่อรักษาคุณภาพของน้ำมันไม่ให้มีค่าความเป็นกรดมากเกินไป ข้อสรุปที่ได้จากโครงการวิจัยนี้นั่นก็คือ หนึ่ง สารต้านอนุมูลอิสระสามารถใช้เพื่อชะลอปฏิกิริยาออกซิเดชันในน้ำมันสบู่ดำได้ครับ สอง <coughs> เชื้อเพลิงที่ได้จากการผสมระหว่างน้ำมันสบู่ดำและน้ำมันดีเซล มาตรฐานสามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงทดแทนน้ำมันดีเซลมาตรฐานได้ครับ <coughs> อย่างไรก็ตามในการใช้งานน้ำมันสบู่ดำดิบผสมยังคงต้องจำกัดอยู่เฉพาะเครื่องยนต์รอบต่ำ น้ำมันผสมที่ได้ยังมีความเป็นกรดสูงค่ากว่ามาตรฐานอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้โครงการวิจัยนี้ไม่ได้ศึกษาถึงผลกระทบของการใช้น้ำมันสบู่ดำที่มีต่อการสึกหรอของเครื่องยนต์ในระยะยาว อย่างไรก็ตาม ผลงานวิจัยนี้ก็เป็นผลงานวิจัยหนึ่งที่มีการศึกษาเพิ่มเติมประสิทธิภาพของน้ำมันสบู่ดำเพื่อการลดต้นทุนและ ลดความซับซ้อนในการปรับปรุงคุณสมบัติน้ำมันสบู่ดำ และการส่งเสริมการจัดหาแหล่งพลังงานหมุนเวียนในประเทศ และที่สำคัญเป็นการลดอัตราการใช้แหล่งพลังงานธรรมชาติ และลดมลภาวะได้อีกด้วยครับ สำหรับวันนี้กระผมขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สัปดาห์หน้ากระผมจะนำเสนอเรื่องราวผลงานวิจัยดีๆ มาฝากผู้ฟังอีก อย่าลืมติดตามรับฟังได้ในรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ในวันและเวลาเดียวกันนี้ หากผู้ฟังมีข้อเสนอแนะติชมรายการ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเขียนจดหมายมายังรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.
ตู้ปนหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ปตฟ.เกษตรศาสตร์ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สาม หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์สอง ห้าหกหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดสี่ สำหรับวันนี้รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้หมดเวลาลงแล้วครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ